สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูความน่ารักของน้องแสนดีนะคะ หลังผ่าตัดวันที่สามแล้วค่ะ ต้องใส่คอล่าค่ะ เพราะว่าจะเลียแผลนะคะ ตรงที่ทำหมันค่ะ มาดูเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ชินเท่าไหร่นะ เพิ่งเอามาใส่ให้วันนี้ค่ะทุกคน แต่ความซนนี่ยังเหมือนเดิมค่ะ ซนเหมือนเดิมแสนดี ไปลอดใต้เก้าอี้ได้ไง ออกมา ออกมาเร็ว โอ้ ออกมา ออกมา อย่าดื้อ อย่าดื้อ อย่ากวนคุณป้านะ คุณป้าจะทำดอกไม้นะ ดูดูทุกคน กวนมากเลยดู แสนดี จะช่วยป้าทำหรือช่วยยุ่ง ดูสิ ดูสิ ป้าทำออกสวยๆ อย่ายุ่งนะ อย่ายุ่งนะอยากเข้ากระเป๋าอีกแล้วค่ะทุกคน จะเข้าได้ไง มีคอล่าในคอมันเข้าไม่ได้อยากขึ้นบนบ้านค่ะทุกคน ดูใส่คอล่าแล้วก็ยังคืออยากขึ้นบนบ้านจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ดื้อมากก็เลยจับเข้ากรงมาอยู่กับพี่ถังกับพี่สุขเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ไม่ใกล้พี่สุขเลยค่ะ สงสัยหิวค่ะ เดี๋ยวต้องให้กินข้าวแล้ววันนี้ก็พามาดูความน่ารักของน้องแสนดีนะคะ น้องแสนดี พี่พาสุขแล้วก็พี่ถังนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ